สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินบักหอยหอมนำน้องบีแล้วจ้ะ เคยเห็นบ่พี่น้อง บักหอยหอมเด้อ บ่แม่นบักหอยทาก ใส่ละไม้จิ้ม ย่าเพิ่นเอามาฝากนะจ้ะ เพิ่นไปเก็บมาแต่อยู่ในป่า เพียพี่น้อง จะแซ่บบ่ เอาตามันออกก่อนเด้อ กินกะน้ำจิ้มซีฟู้ด พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ แก้มบักแตงนะพี่น้องเนาะ แซ่บ เอา <laughs> ไม้ก็หักล่ะ โอ้ย มันดึงยากเนาะ เอาอีกก่อน มันดึงบ่ออก พี่น้อง ผัก ม้วนออกเลยพี่น้อง คำใหญ่ๆ บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อ พี่น้องคือสิคิดฮอดกันเนาะ เพิ่นแล้ว หลงเจ้าของพุ่นเด้ ค่ะ ใบบักกอก ใบบักกอกมันส้มนะพี่น้อง หอยอันนี้มันกินใบไม้เนาะจ้ะ เป็นอาหาร บ่ได้อยู่ในน้ำเด้นี่ ไปหาเก็บเอาในป่าแหม ไปเคลียร์เอาคือจั่งเห็ดเผาะนี่ล่ะพี่น้อง เอ้า คุณหลอกดาวน์ ฝนตกหัวแต่เช้าเนาะจ้ะ หาหม่องถ่ายคลิปก็บ่ได้ เพื่อสิได้ถ่ายคลิปนี้ โดนเติบเด้ บ่แม่นเป็นชั่วโมงพู้นบ่ อ๋อ หน่วยนี้คือบ่อยากออกเนาะบัดนี้ โอ้ย ไม้ก็หัก จะแม่นออกยากคัก เคยกินบ่ ไผเคยกินแหน่จ้ะ น้องบีก็บ่ฮู้เด้อว่าจังหวัดใดมีแหน่ แต่ว่าจังหวัดสระแก้ว จันทบุรีมีเด้อจ้ะ สิมักอยู่ในป่าแถวเขตชายแดนเนาะจ้ะ พอไปเก็บมากะเอา อิหยังวะ ลืมฮอดคำเว้าแหม เออ <laughs> อย่าหัวเจ้าของ พอไปเก็บมาแล้วก็เอามาแช่น้ำก่อนเด้อจ้ะ ให้มัน เอิ้นหยังเกาะ คายเหงื่อก่อน จักคืนสองคืน จั่งเอามาลวกจ้ะ ลวกคือจั่งหอยแครงหอยจูบบ้านเฮานี่ล่ะ กินบ่ มีปาปารัสซีมาแอบเบิ่ง หน่วยนี่ออกมาเบิดไส้เบิดพุงเลย รสชาติก็จะเหมือนกับ อิหยังบอกบ่ถูก สิว่าหอยจูบก็บ่แม่นเด้ คล้ายๆหอยแครงแหม เพีย เพียพี่น้อง น้องบีสิเฮ็ดคือเมี่ยงเด้อ บ่ได้เอาขนมเส้นมากินกับเนาะ เฮ็ดจั่งซี้แหม ช้อนก็บ่มี ก็อันนี้ล่ะ ตัก สมมุติว่าเป็นเมี่ยง พี่น้องเบิ่ง เป็นตาแซ่บบ่ ได้อรรถรสอีกแบบ กินแล้วบ่ กินอิ่มไป
กินแล้ว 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 เย็นดีเนาะ ลงไปเลยบ่ ลองว่าเอาแต่ไอ้ เอาไข่ออกก่อน มันบ่หอยจูบอะ เอาไข่ออก แค่มันตาย มันไข่ออก ไข่ออก เอ้า มันนี่คือปิ้งแห้งแต่มันบ่ได้ นี่มันตายไปแล้ว ดูนี่แน่
เผ็ดนะพี่น้อง หน่วยสุดท้ายแล้วเด้อจ้ะ สุดท้ายที่จะกินโชว์ กินบ่ไหวแล้วพี่น้อง เผ็ด เผ็ดคัก ใส่บักพริกหลายโพด ทำเองบ่นเอง <laughs> จ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องบีพร้อมเด้อจ้า สวัสดีจ้า